ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นเลขวันนี้ครับจะจริงหรือไม่จริงก็ต้องติดตามกันต่อไปครับเมื่ออดีตแนวรับช้างศึกยูยี่สามร้องถึงสมาคมผู้เกี่ยวข้องเพื่อขอความเป็นธรรมกรณีโดนทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดค้างจ่ายค่าเหนื่อยครับโดยที่ขณะทางด้านศฤงคาร พรหมสุภะกองหลังของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดครับส่งหนังสือถึงสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยบริษัทไทยลีกจำกัดและสมาคมนักฟุตบอลอาชีพหลังถูกต้นสังกัดค้างเงินค่าเหนื่อยครับโดยก่อนหน้านี้ครับแนวรับวัยยี่สิบสี่ปีครับตกเป็นข่าวลือเตรียมย้ายออกจากถิ่นธนุรมสเตเดียมครับหลังไม่ได้รับค่าเหนื่อยจากต้นสังกัดในศึกรีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด เพิ่งได้โอกาสลงเล่นเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นในเกมที่เปิดบ้านเอาชนะราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี สองประตูต่อหนึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาครับโดยที่ขนาดล่าสุดครับทางด้านศฤงคาร พรหมสุภะครับได้เดินทางถึงเรื่องส่งหนังสือถึงทางด้านสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและบริษัทไทยลีกจำกัดและทางด้านสมาคมนักฟุตบอลอาชีพครับเพื่อขอความช่วยเหลือจากกรณีถูกเกลียนประยองค้างค่าเหนื่อยครับพร้อมกับแนบเอกสารต่างๆเป็นหลักฐานอีกด้วยเลยครับโดยที่ขณะทั้งนี้ครับทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดครับก็เคยขัดแย้งกับทางด้านดังวันลำมาแล้วครับผู้รักษาประตูทีมชาติเวียดนามเกี่ยวกับสัญญาเรื่องเงินครับจนถึงขั้นฟ้องร้องและจบด้วยการแยกทางในที่สุดครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับโซเชียลสนั่นเหลือเกินครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับหลังที่แฟนบอลเชียงใหม่ยูไนเต็ดออกโรงแสดงจุดยืนผ่านเพจสโมสรของตัวเองครับไม่พอใจที่ทางด้านโค้ชอั๋นกับผลงานการคุมทัพหลังเจ็ดนัดชนะแค่นัดเดียวจบอันดับหล่นไปจอมบ๊วยของตารางครับแห่ฝากถึงสโมสรควรพิจารณาผลงานได้แล้วไม่เช่นนั้นอาจเตรียมตัวสวัสดีไทยลีกก่อนสองทีมอื่นแน่นอนครับโดยที่ขนาดควันหลงจากทัพที่ทางด้านช้างเผือกเชียงใหม่ยูไนเต็ดบุกไปแพ้ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี สองประตูต่อศูนย์ในศึกรีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นัดที่เจ็ดเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาครับแต่เมื่อพวกเขาแพ้สองนัดรวดติดต่อกันและยังมีแค่ห้าแต้มเท่าเดิมจากการลงสนามเจ็ดนัดจมอยู่รองบ๊วยของตารางในเวลานี้ครับล่าสุดกับทางด้านแฟนเพจของทางด้าน เฟซบุ๊ก ของสโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับได้มีเหล่าบรรดาแฟนบอลของตัวเองต่างแสดงความคิดเห็นกันอย่างคับคั่งและค่อนข้างที่จะดุเดือดถึงผลงานการคุมทัพของโค้ชอั๋น สุรพงษ์คงเทพกุนซือใหญ่ของทีมครับที่ทำทีมลงสนามเจ็ดนัดชนะแค่นัดเดียวไม่ว่าจะเป็นทีมน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในไทยลีกก็ตามครับแต่ทั้งนี้ครับทุกก็ดูเหมือนว่าแฟนบอลช้างเผือกไม่พอใจกับรูปแบบการเล่นรวมไปถึงการจัดตำแหน่งที่ดูและแปลกตาอีกด้วยครับโดยที่ขนาดก่อนเกมหน้านั้นครับหลังจบสามเกมแรกครับแฟนบอลเชียงใหม่ยูไนเต็ดเริ่มวิพากษ์วิจารณ์ถึงการคุมทีมของทางด้านกุนซือรายนี้เลยครับจนทำให้ทางด้านนายกก้องทางด้านพิชัยครับนายกของอบจเชียงใหม่ในฐานะประธานสโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ดออกมาสัมภาษณ์เปิดใจครับว่ายังพร้อมให้โอกาสโค้ชอั๋นพิสูจน์ทำทีมต่อเพราะตนเป็นคนได้โอกาสครับแต่ถึงมาจุดนี้หนึ่งถ้าไม่สามารถพาทีมได้ตนคิดว่าเขาคงไม่ฝืนถ้าไม่ไหวคงตัดสินใจเองเลยครับและล่าสุดก็มีข่าวปลดทางด้านโค้ชอั๋นและแต่งตั้งโค้ชไฮตันมาคุมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับทางด้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับ มาต่อกันที่ข่าวในของทางด้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดเลยครับหลังจากที่ทางด้านปลดทางด้านโค้ชอั๋นออกจากทางด้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับล่าสุดทางด้านช้างเผือกกลายเป็นทีมแรกในศึกลีโว่ไทยลีกที่มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งกุนซือหลังทางด้านโค้ชอั๋นลาออกโดยแต่งตั้งอดีตเฮดโค้ชของทางด้านเชียงรายแชมป์ไทยลีกมาคุมทีมแทนครับโดยที่ขนาดประธานสโมสรของเชียงใหม่ยูไนเต็ดอย่างคุณพิชัยครับได้เปิดเผยว่าโค้ชอั๋นสุรพงษ์คงเทพครับได้แสดงความรับผิดชอบโดยขอลาออกจากเป็นหัวหน้าสตาฟโค้ชแต่สโมสรยังเห็นถึงฝีมือและมีจิตใจที่ดีกับสโมสรครับจึงยังแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาของสโมสรพร้อมกันนี้ครับได้ประกาศแต่งตั้งไอตันซิลวาอดีตกุนซือดีกรีแชมป์ไทยลีกชาวบราซิลและบทเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ของสโมสรอย่างเป็นทางการเลยครับหลังจากบรรลุข้อตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยครับโดยโค้ชแซมบ้ารายนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการเตรียมเดินทางคาดว่าไม่เกินปลายเดือนตุลาคมนี้ครับโดยสำหรับทางด้านไอตันซิลวานั้นครับเป็นที่รู้จักของแฟนบอลชาวไทยครับหลังจากพาสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดคว้าแชมป์ไทยลีกเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้า มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่พร้อมกับมีประสบการณ์การคุมทีมในลีกบราซิลอย่างทางด้านโชกโชนก่อนที่สุดท้ายครับจะตัดสินใจหวนคืนสู่เวทีไทยลีกอีกครั้งกับทัพช้างเผือกเชียงใหม่ยูไนเต็ดในท้ายที่สุดครับและทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านประธานสโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับยังได้มอบหมายทางด้านโค้ชจับครับสุรใจจิลศรีโลเชติครับขึ้นมารักษาการเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกว่าทางด้านไอตันจะเข้ามารับหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทางด้านเชียงใหม่ยูไนเต็ดแหละครับ ในขณะที่ประเด็นข่าวของทางด้านอเล็กซานเดร์กาม่าครับเผยแข้งปราสาทสายฟ้าเตรียมตัวมาอย่างหนักก่อนบุกคว้าชัยเหนือสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟซีครับเก็บสามคะแนนสำคัญกลับขึ้นหลังจ่าฝูงครับโดยชื่อรายความเคลื่อนไหวหลังเกมฟุตบอลไทยรักรีโวไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด เกมที่ เจ็ด วันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมาครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกไปทำศึกบิ๊กแมตช์เยือนถิ่นเปสสเตเดียมพบกับการท่าเรือ เอฟซีครับโดยผลปรากฏว่าเป็นทีมปราสาทสายฟ้าที่เอาชนะสิงห์เจ้าท่าไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับคว้าสามคะแนนเต็มกลับไปขึ้นครองจ่าฝูงด้วยการมีสิบหกคะแนนจากการลงสนามเจ็ดนัดครับโดยชื่อขนาดอเล็กซานเดร์กาม่าครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเปิดเผยว่าเกมวันนี้เราทำผลงานได้ดีมากครับที่ผ่านมาหลังจบเกมพบกับสมุทรปราการซิตี้ที่เราชนะครับผมได้พูดคุยกับนักเตะตลอดซึ่งเกมวันนั้นไม่ว่าเราชนะแต่ก็มีนักเตะหลายคนทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนะครับแต่มาวันนี้เราทำงานกันได้ดีเก็บสามคะแนนกลับบ้านได้ครับและตลอดหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาครับเรามีสองเกมให้เล่นครับไม่ว่าจะเจอกับสมุทรปราการซิตี้หรือการท่าเรือ เอฟซีครับผมพยายามพูดคุยกับนักเตะทุกคนในทุกวันว่าจะต้องเล่นอย่างไรเพื่อสามคะแนนครับซึ่งทีมของเราให้เกียรติการท่าเรือ เอฟซีมาโดยตลอดครับแต่ก็ต้องเน้นย้ำนักเตะถึงการเล่นเพื่อให้ได้ชัยชนะครับและนอกจากนี้ครับทางด้านกาม่าครับยังเผยถึงผลงานของนักเตะหลายคนที่พัฒนาขึ้นครับโดยกล่าวว่าทางด้านอาร์มสุภชัยใจเด็ดครับช่วงแรกที่ผมเข้ามาขอเหมือนขาดความมั่นใจครับยังทำประตูได้ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ตอนนี้ครับทางด้านสุภชัยใจเด็ดครับยิงประตูได้เพิ่มขึ้นครับผมพยายามบอกถึงวิธีการยิงประตูเสมอว่าควรทำอย่างไรและพัฒนาตรงไหนครับในส่วนของที่ขนาดของเจ้าแบงค์ใหญ่ครับหรือทางด้านชิติพันธ์แทนกลางที่ลงสนามมาแทนที่ของดีกอครับก็ทำผลงานได้อย่างดีและสามารถทดแทนกันได้ครับจะเห็นว่าการขึ้นเกมหรือแม้แต่การเล่นเกมรับตัวต่อต ตัวตัวคู่ต่อสู้กับทางด้านชิติพัฒน์แตงกลางครับทำหน้าที่ได้อย่างไม่มีข้อบกพร่องครับและในขณะที่ส่วนลายของทางด้านเลบินซูลากาครับที่กลับมามีชื่อลงในเกมนี้กาม่าได้เผยว่าเลบินซูลากาครับได้รับอาการบาดเจ็บมาจากเกมที่บุกชนะประจวบเอฟซีทำให้ขอพลาดโอกาสที่จะเดินทางกลับไปรับใช้ทีมชาติอิรักแต่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาครับนักเตะและทีมงานพยายามทำงานกันอย่างหนักเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายของเขาครับจนสามารถกลับมาเล่นได้ในเกมนี้โดยเจ้าตัวนั้นครับที่จะได้รับโอกาสลงสนามในเกมนี้แม้ว่าจะยังไม่ฟิตเต็มร้อยก็ตามแต่ก็อยากทำผลงานออกมาเป็นที่น่าพอใจครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมนครราชสีมามาได้สี่ในศึกริเวอร์ไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นัดที่แปดวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาตรงเลยครับ ในขณะที่กุนซือของทางด้านสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟซีครับเสียดายที่เปิดบ้านแพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปสองประตูต่อศูนย์ครับชี้จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดจากการเสียประตูแรกที่ทีมพลาดเองครับในขณะที่ทางด้านโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนครับกุนซือของการท่าเรือ เอฟซีครับยอมรับเสียดายที่เปิดบ้านแพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปสองประตูต่อศูนย์ในศึกริเวอร์ไทยลีกนัดที่เจ็ดวันที่สิบตุลาคมที่ผ่านมาครับโดยที่ขนาดสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟซีครับครองบอลและมีโอกาสเข้าทำประตูมากกว่าในชัดเจนในครึ่งแรกครับเรื่องอย่างไรก็ตามครับครึ่งหลังกลับถูกปราสาทสายฟ้าฉกฉวยความผิดพลาดยิงสองประตูจากทางด้านสุภชัยใจเด็ดและสุภโชคสารชาติครับแถมยังเหลือสิบคนในช่วงสิบห้านาทีสุดท้ายจากการที่ทางด้านซิโกโซเลสถูกใบแดงไล่ออกจากสนามครับทำให้การท่าเรือ เอฟซีแพ้ในบ้านเป็นนัดแรกของฤดูกาลครับและทั้งนี้ครับโค้ชโอ่งครับได้กล่าวหลังจบเกมครับว่ามันน่าเสียดายครับครึ่งแรกเราทำได้ดีกดดันเขาได้เยอะแต่ครึ่งหลังเราพลาดเองครับจนทำให้เสียประตูก็ต้องยอมรับตามนั้นครับว่าเราเลือกเล่นพลาดเองจุดนั้นถ้าเคลียร์ก็คงไม่เป็นเหตุการณ์แบบนั้นครับและทั้งนี้ครับต้องชมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมระดับนี้พอขึ้นนำความเขี้ยวความเชี่ยวชาญในการเล่นมันทำให้เราเล่นยากขึ้นครับบอลโดนใบแดงอีกมันยิ่งไปกันใหญ่ทำให้เราแทบจะกลับมายากมากก็ยอมรับว่าเสียดายครับและส่วนหนึ่งไม่มีบุริยาด้วยในครึ่งหลังจึงทำให้ติดขัดในเกมครับแต่อีกอย่างครับก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเห็นน้องๆสู้กันเต็มที่เลยครับแค่เป็นห่วงเกมหน้าเรื่องอาการบาดเจ็บที่มีเยอะขึ้นเพราะโปรแกรมเราจะถี่ขึ้นครับแต่จริงๆก็ไม่ได้โทษโปรแกรมครับเพราะทุกทีมก็ต้องเจอเหมือนกันแต่เราก็ต้องคิดว่าจะทำยังไงให้ตัวเราที่จะกลับมาใช้งานได้เร็วที่สุดครับและโปรแกรมต่อไปการท่าเรือ เอฟซีครับเตรียมบุกไปเยือนสมุทรปราการซิตี้ด้วยเลยครับในศึกริเวอร์ไทยลีกวันที่สิบหกตุลาคมนี้เลยครับสำหรับการท่าเรือ เอฟซีครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ